อุ้ยตาย มิวผมเจอของแดง2ชิ้น
ผมดูประวัติอยู่เนี่ยโอ้โห
แบบ เอาหน้าเอาหน้า
ประวัติ
อ้าวได้ของแดงอีกชิ้นแล้วมิว
ประวัติคนหนึ่งหลักแสนคนหนึ่งล้านกว่า
เอ้ ยบ้าบออะไรวะเนี่ย
3ชิ้นแล้ว 3ชิ้นแล้วของแดง
อะ
เอาเอาเลย
ใช่
โอ้
300,000
มิวของแดงอีกแล้ว
อะไร
สายยาง
ฮะ ฮะ
สายยางแดง
นี่อะไรเนี่ย เอาปืนไปเลย
โอ้ยเป็นอย่างแรงอย่างแพง อุ้ยหมวกก็เอาเกาะก็เอาหลีกก็เอา โย่โย่
โอ้สีช่องสีช่องสีช่องตัด โอ้โห นี่รับสุดยอดอ่ะเนี่ย
ใช่แล้วได้อะไรอ่ะได้อะไรดี
ไม่หาอะไรเลย หืม
ๆเสียง แถวเมเจอร์ปะมาจากทางเมเจอร์ปะ
โอ้ยเพื่อนสไนเนี่ย
อ่ะ ยิงอะไรวะ
หมด เอ๊ะ
บาแหลกปะ
Safe marked. Let's go. Better check the surroundings.
เออสแกนไป
ไม่เจอวะ
Where are you going?
แปลกจัง อุ้ยตาย มิวผมเจอของแดง2ชิ้น
เฮ้ยเอาไปไม่หมดเหรอ
หมดดิ
ทำไมได้ของนี้
ผมได้3 ล้านละ
เฮ้ย เกิน ที่โกงอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ของแดง2ชิ้น ชิ้นหนึ่งใหญ่มาก ชิ้นหนึ่งเล็กมาก ชิ้นนี้ถือได้นี่ อีกชิ้นถือไม่ได้
อืมดูดินี่
โอ้มีคลิปไปแล้ว
ไปออกทางนู้นเลยทางนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้อยู่ใน safe แล้ว3 ล้าน 1แล้วตอนนี้
โอ้ยตายแล้ว ไม่เป็นสันอีกแล้ว
รถปูน2คัน
ไปวิ่งทางเมเจอร์นู้นไปเมเจอร์น้อยน้อยคน
Trust me, I won't miss a beat.
ตัวเดียว
Hostiles detected.
แป๊บ
ตัวเดียวเหรอ
เห็นตัวเดียว
อันนี้คือกรรไกรไหมเหรอ
ไหนวะ
โดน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 
โอ้โหมีสี่โอ้โหมี42
โดนมาได้พอ
สี่
ที่ไหนวะ
42สี่มามี ไม่ใช่42สี่
แม่ไม่ทันเนี่ย
กากไปกาก
นั่นดิ
ไปทำงานมา
มันหาแล้วเสือกมาลงรับสุดยอด
และกูโดดแล้วก็ กลับเป็นศูนย์
อ๋อฟาร์มตั้งแต่ตรงนี้ไปแล้ว
มามีอันนี้คือกันไกรอันไม่เหรอ
อย่าเล่นนะ
มามี
ไหน
Watch out for ambushes.
กล่องพี่เคก็ไม่เคยดรอปของดีๆเลยสัตว์เอ้ย
มีได้เท่าไหร่ละ
แสน
อันนี้หันมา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 เดี๋ยว เอา
อะไร
มาดูนี่
เดี๋ยวเคมาเค
มาเดี๋ยวผมล่อมาให้มา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ที่พื้นนี่นี่ที่พื้นนี่
เอ้ยเอ้ย
Going.
โอ้โห ร้องเออเออเลย
อ่า จระเข้จระเข้ผมได้3 ล้านแล้วเนี่ยผมแบ่งมิวแล้ว
เพื่อน
เฮ้ยโอ้โหไปแบ่งเขาทำไมเขาออกตั้ง5-6 ล้านขนาดเขาไม่ยิงใครอ่ะ
โอ้ย
อ่า
เพื่อน
ผมดูประวัติอยู่เนี่ยโอ้โห
แบ่ง เอาหน้าเอาหน้า
ประวัติ
อ้าวได้ของแดงอีกชิ้นแล้วมิว
ประวัติคนหนึ่งหลักแสนคนหนึ่งล้านกว่า
เอ้ ยบ้าบออะไรวะเนี่ย
3 ชิ้นแล้ว 3 ชิ้นแล้วของแดง
อะ
เอาเอาแล้วเอาแล้ว แบ่งมิวบ้างนี่แบ่งมิวบ้าง
ให้ไปแล้ว400,000ป่ะตอนนั้น
ใช่
โอ้
300,000
มิวของแดงอีกแล้ว
อะไร
สายยาง
ฮะ ฮะ
สายยางแดง
เนี่ยอะไรเนี่ย
10 ล้านแล้วไปออก
Found a way out.
บ้าบอ
<laughs> ออกแล้วครับไม่เล่นแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ตาย
ของแดง4 ชิ้นอ่ะ <laughs>
โอ้ย งานการไม่รู้จักทำการเล่นเกมอย่างเดียว อืม
เล่นเกมดิวันนี้เวลาฟาร์ม
เอ้ย เดี๋ยวผมเปิดคอมแป๊บ
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ทำงาน
อ้าวเล่นเปล่า
ไม่ ไม่ได้เล่นครับไม่เล่นแวะมาแซวเฉย ผมเปิดคอมทำงานก่อน
ของแดง4 ชิ้นอ่ะเปิดอะไรก็ได้ของแดงเนี่ยวันนี้
เฮ้ย
เนี่ย4 ชิ้นเนี่ยผมให้มิวไปชิ้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหเนี่ยเป็นการทำบุญที่หวังผลตอบแทนได้สูงสุดเลยเนี่ย
อย่างเอา
เออ
Watching.
เออทำบุญผิดคนแล้วคุณอะ
ไว้ถ้าผมไม่ให้นี่ผมออก6 ล้านเลยนั่นน่ะ
อืมโหดเกิน
เดี๋ยวผมไปดูประวัติดีกว่าว่าประวัติเกมนี้ดีกว่า โหดแท้5-6 ล้านแท้
ไอ้ซูเปอร์คอมกับ AVB อะไรอะ AVB มันคืออะไรแบตเตอรี่อะไรไม่รู้6 ช่อง Armor แบตเตอรี่2.6 ล้าน 2.7 ล้าน
ไปทำงานแล้วลูกขี้อยู่นะ
อืม
ออก
แป๊บหนึ่ง
15 ล้านสองเกมติด
ลูกขี้แตก
บ้าไปแล้ว
โอเค ว้าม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 
เอาครับ เดี๋ยวทำงานกันครับตอนเย็นค่อยว่ากัน
เจอกันครับ แมทที่มาฟาร์มจับ <laughs> เยอะจังอะ
อืม
อุ้ย
อืม
อุ้ย นี่แหละอันบนนี่แหละ
ดูดิเออโชว์ดิ
เหนื่อย เหนื่อย ฮึบไม่ถึงว่ะไม่วะ
อ่ะคนโดดยังไงถึงเมื่อกี้
เสียงคนปะ
อยู่ไกลๆลานจอดแต่นู้น
ไม่ถึงว่ะ เลยเฮียหาย โดดไงวะเฮีย
ไปยิงคนดีกว่า
Changing mags.
ไหนอะ เงียบจัง ไปนู่นแล้วเหรอ เฮ้ย มีคนโดดหน้าต่างใช่ไหม
ใช่
Target down.
อยู่ นี่
I'm reloading.
กี่ตัว
สองตัว มี
Heading to this place.
อีกคอนเทนเนอร์มีอีก
อ๋อมันไปยิงกันที่คอนเทนเนอร์นี่หว่า ลงไปไหม
ลงดิ
มันสแกนจากไหนวะ
คอนเทนเนอร์
ตรงนี้มันคิดตรงนี้มันอยู่
Enemy located.
คุณมาร์คติดเสา
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
Heading to this place.
กำลังไป เรียกกระสุนหมด
หมด
โอ้ย กระสุนหมดพอดี
ผมเสริมไงผมต่อให้ไงสนหมด โอ้โห ปืนยังกลากเลย ตัวตีมันก็เลยวะ นี่โอ้สุนขาวจั่วเลย โอ้สุนขาวจั่วเลยมิว
เนาะ
ที่เสียงมันคนถีบประตูป่ะ
ใช่ มีแค่สี่ศพเหรอ คน
ตรงไหนตรงไหน
เมื่อกี้นัดวิ่งผ่าน หน้า
Enemy located.
หน้าต่างเหรอ
ทาง อยู่นี่
This way.
แป๊บนึงลูก หมวกแตก
เข้าไหมเข้าตึกไหม มีตาในเหรอ
ได้ โอ้โหเอ้ย มันก็ปืนอะไรวะมันเร็วกว่าวะมันรัวเร็วกว่า
เอาเฮียดึง
อึบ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 อ่ะลงมาแล้ว
อะไรวะ
Thanks a lot. Magnetic bomb out!
มาแล้ว ก่อแตก ตรงนี้
โอเค เห็นละ ร่วง
นี่
อยู่ตรงนี้
Move there.
ตายหมด
โอ้โหเอ้
สวย
ย
โอ้ยช็อตนี้ ยิงปืนในนั้นโดนมันกระเด็น
ไวรอนคู่ว่ะเจ๋งว่ะ โอ้โห ไหนอ่ะ
เช็คไอหานี่ก่อนมินิ14โอ้โห700,000สวยครับ
เฮ้ยตัวนี้ผมยิงไม่ใช่เหรอ
ผมยิงนะคุณ สองตัวเนี่ยตัวนี้กับตัว นู้นผมยิง
Check for anything useful.
ผมยิงตัว นึง
Heading to this place.
ผมยิงสองตัว
อ่ะดูเดี๋ยวดูไอ้นี่สิไอ้แท็ก
ก็ผมพุ่งมายิงไอ้หานี่ก่อนเมื่อกี้
อันนี้มิวอันนี้มิวอันนี้มิวยิง
ตัวนู้นด้วย
ผมยิงล้มไปตัวนึง
ไม่ใช่ตัวนี้หรือเปล่า
อ้าวมีกี่ตัว
มีกี่ตัวทั้งหมด
อันนี้ M14 เหมือนกัน
สามปะ
Found something interesting.
นี่มิว700,000 เหมือนกัน
ก็เก็บไปเลยอันนึงเอาไปเลย
เอออันนี้ก็มิวยิงว่ะ
ก็ผมบอกว่าผมยิง
700,000 อ้าวแล้วผมยิงตัวไหนอ่ะล่วงเหรอ
คุณหาครบซีมันมีสามตัวไม่ใช่หรอ
โอ้เฮ้ย
เก็บอะไรดีวะ
ว้ายตัวนี้กากโหเอ้ย
เอาเหรอเอามาเอาบอกนี้ไปนะครับ
Someone need this?
คุณเอาไป
ได้เดี๋ยว
ขอกระเป๋าแล้วกันตอนนี้ขอกระเป๋าขอกระเป๋า
แต่จัดว่าไงลูก ไหนผมตัวไหน
นี่ตอนนี้คุณเอาปืนไปยังไงผมขอแค่กระเป๋าตอนนี้
Roger.
เอาปืนไปเลย
โอ้ยปืนอย่างแรงอย่างแพง อุ้ยหมวกก็เอาเกาะก็เอาหลีกก็เอา เฮ้ยมันเอาอย่างนี้ลงธรรมดาเลยเหรอวะ
อืม ก็ไม่รู้มัน <laughs> จะเก็บไปยังไงให้หมดก่อนวะเฮียเป็นล้านเจ็ดแล้วเนี่ยธรรมดา
เหมือนกัน1.7 ล้านเหมือนกัน กระสุนมี20 นัด พกปืนนะบอทหรือเปล่าวะพกปืนอย่างนี้แต่ไม่บอทเนาะมันครบมูฟยิงมูฟยิงอยู่ แต่มันไม่ได้รับปืนกากเฮ้ยเนี่ยของทองเนี่ย
Someone need this?
อะไรอ่ะ
เอาคุณวิ่งผ่านไป
ผมไม่ได้หันมองเลยไม่รู้ว่าของ
คุณขาดเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่จะครบ2 ล้าน
ขาด60,000 53,000
60,000 53,000อันนี้อ่ะ ช่องหนึ่งพอดี
Found something interesting.
ขาด5,000
จะบ้า กระสุนเท่าไหร่วะ
ยาหลอดหนึ่ง
อันเนี้ย
<laughs> ยาไม่ได้
ถึง 5,000 ไหม
This might come in handy.
ได้
โอเค
อย่าพุ่งนะ
ออกพอดีนะวับอะ
<laughs> ต้องถึงคุณเกมไหมเนี่ย2 ล้านอ่ะ
เดี๋ยวอาจจะแคปรูปของออกก็โชว์คุณเกม